สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ เราก็อยู่
ที่หมาย
ที่หมายแล้วครับผม
อากาศเย็นมาก
อันนี้ก็ตำบล
คลองม่วง
คลองม่วงครับปากช่องครับ ก็ตรงครับภูเขาจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่เราที่เราจะมาต่อนี่คือเป็นสวนของ
ตีนเขา
ตีนเขานะครับ ตีนเขาเป็นสวนของ ญาติๆเนาะ ญาติก็ดูแลอยู่ก็เอามา สองต่อครับ ลองซิว่ามันจะขันไหมครับวันนี้พาเจ้าหลอดแล้วก็ เจ้าแก้วมาครับ คนละต่อเลย เช้าหนาวมากเลยครับทั้งลม ลมก็แรงครับ คอยดูกันครับว่า นกตีนภูเขาปากช่องจะเป็นยังไงกันจะเข้าไหม จะมีผลงานไหม เราไปชมกันครับผม ติดตามนะครับ สมบอกจะใส่แถวนี้ครับ มันมีแต่ป่าล้อมรอบหมดเลยนะครับ นี่ครับมีแค่ทางเข้ามาหน่อยนึง ป่าล้อมรอบทั้งหมดเลย โอเคครับผมชมครับ ไม่เหมือนดอก โอเคครับผม เราจะใส่ฝั่งนี้ครับ สองต่อเลยครับ นะครับผม เขาวางนกเสร็จแล้วนะครับฝั่งนู้นผมมานั่งเฝ้ากันครับ ลมแรงมากครับดูสถานการณ์แล้ว แดดออกพอแดดออกแล้วนกก็เริ่มขันแล้วครับมีตัวอยู่ครับผม
20 องศา
อุณหภูมิ20 องศาครับ เอาละครับ เมื่อวานยังร้อนๆอยู่เลยครับวันนี้มาโอ้โหผ่านปีใหม่มาหนาวเลย รอรุ่นครับผมมันจะมีนกเขาไหมครับ โอเคครับ อากาศก็ยังไม่ดีขึ้นเลยครับ ลมยังแรงอยู่เลยยังหนาวอยู่เลยครับผม
10:30ยังไม่เห็นแดดเลย
ยังไม่เห็นแดดเลยครับโอ้โหนกก็ ไม่คึกครับนกป่าก็ไม่คึกเข้ามาแป๊บเดียวก็ออกครับ นกต่อก็ไม่ค่อยอยากขันครับ
หนาว
สันสมนี่ลุ้นใจจดใจจ่อเลยครับ เพื่อนสมบอกว่า
ลุ้นนกลุ้นนก
นกใจขาดเลยครับ อุปกรณ์เขาเยอะจริงๆ
อุปกรณ์เสริมเยอะ
โอเคครับผม น่าจะหลับแล้วดูท่าแล้ว ตอนนี้นกกำลังจะเข้ากันครับ อยู่ฝั่งนู้นครับ นกกำลังเข้ากันครับ นกป่าอยู่ข้างบนครับยังไม่ยอมลงครับ นกแก้วก็ ไม่ค่อยจะคูใส่เขาเฮ้ยมาใกล้ๆแล้วใกล้ๆเห็นไหม เห็นไหมเก่งขยับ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  นะ เก่งขยับขยับขยับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหม
ไปยัง ไปละ
ยังไปแล้ววะยัง
อ๋อ ลงบนลงบนอุ้ยลงมาแล้วอ้วนลงมาแล้ว
อุ้ย โอ้โหนี่ครับลงมาแค่นี้ มาร่วมกิ่งแล้วครับ ครับอยู่ฝั่งซ้ายครับโอ้ยไปไหมไปไหนไปไหนเดินมาไหม จะเดินมาไหม นี่ครับอยู่ฝั่งซ้ายมือครับ โอ้ยบินลง ไปไหนเนี่ย
ยังไม่เห็นนะต้นไม้บัง
ปลามาเกาะกิ่งเดิมมันแหละกิ่งตายมัน ตัวนี้ไม่ค่อยลงเลย เกาะอยู่ข้างบน เฮ้ยเรียบร้อยครับ ยังอยู่หน้าชานครับอยู่หน้าชานครับนึกว่าโดนแล้ว อยู่หน้าชานครับผม อีนึกว่าโดนเหยียบแล้วนึกว่าเหยียบแล้ว ยังครับยังครับยังครับมองอยู่ครับ มองอยู่ มองอยู่โอ้โดดมานึกว่าโดนคอนแล้วเมื่อกี้ อยู่ข้างๆคอนครับ
ไหนมีตัวนี้หลอกมาอีก
อยู่ข้างๆคอนครับ
ไหนตัวนี้บินหลอกมาข้างนอกแหละข้างล่างอีกแหละ
มันไม่เหยียบคอนว่ะมันเหยียบอะไรวะน่ะ มันมีกิ่งข้างๆคอนแน่ๆเลย ครับโอ้ย มันมีกิ่งยื่นไปกิ่งนึงครับกิ่งข้างๆคอนครับ เคยดูเอ้าเคยดูเอ้า มองอยู่มองคอนอยู่ มองคอนอยู่เอ้า โดนไหมเอ้า เอา ดูสิครับ เข้ามาหลายรอบอะ มองคอนอยู่ครับจะโดดไหม โดดไหมเอา
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ ทำจนได้ครับไอตัวเสียงเล็กครับ นกภูเขาปากช่องครับตัวแรกครับผม ดูกันแทบ
ลุ้น
ใจขาดใจหายครับ นี่ครับโอ้โหไกลมากครับผม
ตั้งแต่กี่โมง
ซูมมาให้ดูครับนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเอามาให้ดูครับผม ลุ้นกันอยู่นานครับ มาต่อตั้งแต่7 โมงเนาะ ตอนนี้ก็เวลา11 โมงแล้วครับ โอเค นี่ครับ ดิ้นเหลือเกิน นกภูเขาตัวแรกครับผม
ไม่เอาลงเหรอ
เห็นสมเอาลงได้ไหม
ลงก่อน
นกภูเขา ปากช่องตัวแรกครับนี่ครับ ลองให้เซียนสมเอาลงครับ ลงได้ไหม ไม่ได้บอกเด้อ อากาศหนาวด้วยครับ ระวังซาวรูดด้วย โอเคโอเค ลงมาสวยๆครับสวยๆครับ ค่อยๆครับค่อยๆครับ <laughs> โอเคครับ เซียนสมบอกจัดการเองตัวนี้ โอ้โหดูดิ นี่ครับนก
อ้วนตับเลยอ่ะ
ภูเขาโอ้โห ดูปีกดูสนับปีกมันสิครับ ลายโคตรสวยอ่ะ นกตัวใหญ่เบิ่มเลยแตกเปด้วยครับ ครับโอ้โหครับแล้วเอาออกให้ดูครับผม ครับ ปีกขึ้นมา โอ้โหนก ลายโคตรสวยเลยครับนกภูเขาครับ ครับแน่นๆนะ ตัวแรกเลยครับนกปากช่อง นี่ครับ เบาครับค่อยๆมันดิ้นแรงเหลือเกิน เข้าแล้วเข้าอีกครับ2 รอบ3 รอบครับ ท้ายก็ต้องโดนอ่ะ เจ้าแก้วก็วันนี้อาการก็ไม่ค่อยดีฮะ นี่ครับผม นี่ครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆสนับปีกมัน นี่ครับ ตัวนี้เสียงเล็กครับแต่ว่าหองดีครับ
โอ้โหอ้วนตับเลยอ่ะ
อ้วนมากๆเลยโอ้โหมันบินนะขนแบบกระจายหมดแหละ ไหนดูสิดูตัวสิโอ้โหขนมันร่วง นกมัน ขนร่วงหมดครับมันดิ้น
ดินแรง
แล้วไม่เห็นตรงแต้มอะไรมัน ในใต้ปีกดูสิ ใต้ปีกมีหมกซับอะไรไหม ฝั่งนี้ไม่มีครับมีคอยดูฝั่งนึง ฝั่งนี้ก็ไม่มีครับดูหัว เหลืองอ้อยเลย โอ้โห
ลายสวยเลย
สวย อะไรสวยครับ ตัวแรกต้องเก็บครับผม โอเค ให้เซียนสมใส่ครับเล็กนะ ตัวนี้ต้องเก็บหัวเหลืองครับมัน หากินไล่มันเนาะ หัวเหลืองครับนกอายุโอ้โหอายุดีมากเลย ไหนดูสิ ไปดูแข้งหนะครับขอดูแข้งหน่อย แข่ง นกแก่ครับ แข่งค้ำๆแดงๆค้ำๆแล้วครับ นี่ครับ
เอาดิ
หนึ่งกุ๊กครับ
เอาดิ
เอาไหม สู้เขาไหม เอ๊ะ บอกอารมณ์ไม่จอย อารมณ์ไม่จอย โอเค เอาดูกันต่อครับเดี๋ยว
เนี่ย เรามา ค่อยๆครับค่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆนกภูเขาของแท้
เรามายามฝนตก ตก นก
ข้างหน้าเป็นภูเขา ต้นมะขามเลย
ขยับขึ้นละ ขยับขึ้นขยับไปขยับมาครับ นี่ครับมันมองอยู่ครับมองค้อนอยู่ครับ นั่นแหละนั่นแหละมองค้อนอยู่เอาไงเอาไง ครับมองค้อนอยู่ครับ ไอ้แก้วไม่ตอบโต้ครับบอกมาเลยพร้อมแล้ว เหนื่อยแล้ว มีเวลาด่ากันละมาตีกันเลย ด่ากันหลายรอบบอก อย่างนี้เว้ย
เราบอกมาสิ
มาสิ ไม่มาเดี๋ยวพ่อพากลับบ้านแล้วนะ ไปอยู่ด้วยกันเถอะนั่นแหละนั่นแหละ เห็นแต่หัวล็อกเล็กล็อกเล็กเอามองค้อนเร็ว มองค้อนเร็วมองค้อนเร็ว มันมองค้อนอยู่นะครับ น่ะเห็นแต่หัว โอ้โหลบเข้าไป หัวโผล่หัวออกมา ถ้าจะโดด หันกลับคืนอีกครับ โอ้โหตัวนี้ ลายจริงมันลายจริง เอาตัวไหนบินผ่านมาเนี่ย โอ้มีตัวนึงบินผ่านมาเกาะเกษตรครับ เนี่ยเอา เอาตัวไหนบินขึ้น
นี่ต้นกระถินนี่กระถินกระถินใจนะ
เอาต้นกระถินบินขึ้น
ตัวนั้นยังไม่ออกใช่ไหม
ไอตัวนั้นยังไม่ออกครับเห็นแต่หัวโผล่พลิกพลิกลิกล็อกลิกล็อกลิกล็อก โดด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โดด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 โอ้โหอะไรวะ มันลูกพะเนียดนี่ ครับผม เจอนกภูเขาเหนียวจริงๆครับนู่นต่อไว้ตรงครับมันก็บินไปบินมาเลาะหลายรอบแล้วครับ อยู่ต้นมะขามนี่มันอยู่ต้นมะขามครับแต่เวลา ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผมนี่ครับ หมายที่ต่อมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ภูเขาแท้ๆตีนภูเขาครับนี่ครับ ตีนภูเขานั่นเป็นไร่อ้อยครับ สันภูเขาเนี่ย มันไม่มีต้นต่อครับผมต่อ ต้นกระถินอยู่ เนี่ยข้างล่างนี่ครับมันก็เลยไม่มีกิ่ง ให้จับมันก็เลยไม่ได้เนาะ เซียนสมก็ลุมจนแบบเหี่ยวเหนียวหมดแล้วครับ โอเคครับผมไปเก็บแล้วครับ เนาะไปเก็บแล้วครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ หมายปากช่องภูเขาปากช่องนี่ก็เหนียวเหลือเกินครับ
เอาไว้วันไหนว่างๆ เดี๋ยวจะพามา ต่อนกภูเขาอีกค่ะ
วันนี้ก็ได้ไปแต้มหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับสระบุรีระยะทางอีกยาวไกล
ครับ <laughs> โอเค ยังไงก็คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับผม
ฝาก ติดตามด้วยนะคะ
หนึ่งนกเขาใหญ่นะครับฝากติดตามด้วยครับ
บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ
สวัสดีครับผม